สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ยายติ๋วพาพี่พาน้องมาหยังพี่น้อง นี่เห็นบ่พี่น้อง อยู่ข้างหลังยายติ๋วนี่ก็ต้นนั่น Holunder พี่น้อง มื้อนี้ยายติ๋วสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งว่า ยายติ๋วสิเอาไปเฮ็ดชา หรือเอาไปเฮ็ดเท หรือสิเอาไปหยังพี่น้อง แต่ว่าลาวก็บ่เอาไปหลายเด้พี่น้อง ลาวอยู่ผู้เดียว เพราะว่าคันเอาไปเฮ็ดจั่งซี้ หรือเอาไปทอดจั่งซี้ ลาวก็บ่มีหมู่กินเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ลาวก็พาพี่พาน้องมาเบิ่ง เอามาเบิ่งนำกันพี่น้อง นี่พี่น้อง อันนี้เพิ่นเริ่มแก่แล้วเด้นี่พี่น้อง เห็นบ่ เพิ่นบาน เพิ่นโรย เพิ่นดอกเพิ่นโรย ดอกกำลังออกใหม่ก็มีพี่น้อง ยายติ๋วสิพาพี่พาน้องมาเบิ่ง เห็นบ่พี่น้อง ดอกตุ่มๆก็มี นี่เห็นบ่พี่น้อง นี่ล่ะพี่น้อง อันชาวยุโรปนี่เขาเจ้ามักเอามาเฮ็ดอาหารเด้พี่น้อง คันแม่นคนไทยเฮานี่ก็ว่าเนาะพี่น้องเนาะ แก้ไอ เจ็บคอ แก้ไข้ หลอดลมอักเสบจั่งซี้พี่น้อง ซอยลดเมือก ซอยท้องผูก ซอยปัสสาวะอักเสบนะพี่น้อง ได้หลายอย่างพี่น้อง นี่ล่ะ เฮาสิเอาไปเฮ็ดอันน้ำมันเผิ้ง หรือว่าเฮาสิเอาไปเฮ็ดน้ำหวาน เอาไปเฮ็ดกลิ่นมันพี่น้อง เอาไปเฮ็ดได้หมดทุกแนวพี่น้อง เฮาสิเอาไปเฮ็ดกับข้าว ชุบแป้งทอด หรือว่าเฮาสิเฮ็ดจั่งใดได้หมดทุกอย่างเด้อพี่น้อง อันนี้สรรพคุณนี่ดีพี่น้อง สำหรับผู้เป็นโรคเบาหวานอย่าเอาไปกินเด้อพี่น้อง เอาไปนึ่งใส่ปลา เอาไปลวก เอาแต่ดอกมันเด้อพี่น้อง แซ่บ เอาไปชุบแป้งทอดแซ่บพี่น้อง นี่ล่ะยายติ๋วพาพี่พาน้องมาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ หลายพร้อมพี่น้อง มันออกช่วงนี้ล่ะพี่น้อง ดอกหอมหอมพี่น้อง ยามเขาเป็นหมากเด้อพี่น้อง หมากเขาสิเป็นพวงเป็นสีม่วงพี่น้อง นี่เห็นบ่ เพิ่นกำลังออกหมาก ซุมนี้มันแก่แล้ว เขาเจ้า มันออกหมากเด้อพี่น้อง เห็นบ่ นี่ซุมนี้มันแก่ ออกหมากนี่ออกเป็นพวงเลย เห็นบ่พี่น้อง นี่หมากอ่อนๆเพิ่นอยู่นี่ ยามนั้นก็เป็นออกสีม่วงสีหยังไปซั่นล่ะพี่น้อง สีม่วงคือสีหยังล่ะยายติ๋วกะ นี่เห็นบ่พี่น้อง นี่เอาไปเฮ็ดชาพี่น้อง แซ่บ นี่ดอกตุ่มๆเพิ่นนี่พี่น้อง เห็นบ่ พี่น้อง นี่ยายติ๋วก็เก็บเอาเลยเด้พี่น้อง ยายติ๋วสิเอาไปเฮ็ดชาพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาเบิ่งยายติ๋วแล้วพี่น้อง อย่าลืมกดติดตามเราเด้อพี่น้อง กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้เราพร้อมพี่น้อง สวัสดีค่ะ